สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เพื่อนๆเคจะทำน้ำพริกกะปิมะอึกค่ะ ก็มีมะอึกนะ มะอึกมะนาว มะนาวต้องใส่ด้วยเพราะว่ามะอึกเขา เปรี้ยวแบบกลมกล่อมแต่มะนาวมันจะแหลม ก็ตำเลยค่ะ พริก กระเทียม ต้นหอมผักชี แล้วก็กะปิ ปรุงรสเลยด้วยผงชูรส เกลือ ต่อจากนั้นเราก็โขลกเลยโขลกเสร็จแล้วเราก็ใส่โขลกเสร็จแล้วพอพริกละเอียดแล้วเราก็ใส่มะอึก ผ่าซีกเราก็ใส่ลงไปแล้วก็ย่ำย่ำย่ำให้เขาเป็นอย่างเงี้ย ย่ำเขาให้แตก แล้วก็บีบมะนาวลงไปซีกหนึ่ง เพราะว่ามะอึกมันแบบเปรี้ยวแบบกลมกล่อม แต่ใส่มะนาว ใส่มะนาวตัดรสอร่อย เนี่ยอร่อยมาก แล้วเดี๋ยวเราก็กินกับผักสด ผักสดมีหลายอย่างเลยนะมีแตงกวา ต้นหอมผักชี กะหล่ำปีถั่วพลู ถั่วฝักยาว แช่น้ำไว้ก่อน แช่น้ำด้วย ไอเนี่ยน้ำยาล้างผักเนี่ย แช่ไว้แช่ไว้นานๆเลย แล้วเดี๋ยวเราก็เอามาล้าง ล้างให้สะอาด เผื่อมันมีสารพิษเผื่อมีอะไรพยาธิไข่พยาธิอะไรประมาณนั้น กินกับ พริกกะปิมะอึก